เรื่องเล่าคืนนี้อยู่ผมครับเสือซัลโวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามีเรื่องเล่าคืนนี้ครับกับฟุตบอลที่น่าสนใจ1คู่ครับวันนี้ก็เราดูในส่วนของในศึก calcio serie a Italy ครับคู่ระหว่างนะครับทางด้านของ กาญารี่นะครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเอซีมิลานครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผมเลือกเชียร์ที่ทีมเยือนครับอย่างเอซีมิลานนะครับแม้ว่าผลงานจะเจอมาด้วยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะจบเจ้ากันนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้นะครับกาญารี่เองถือว่าฟอร์มในบ้านก็ยังไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับกับการทางด้านของเอซีมิลานครับตอนนี้ก็รั้งอันดับที่2ของตารางครับก็น่าจะแย่งชิงจ่าฝูงกับทางด้านของอินเตอร์มิลานอยู่เหมือนกันนะครับมองว่าในคำนี้ถ้ามีโอกาสที่จะบุกมาเก็บ3แต้มก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงด้วยผลงานของเอซีมิลานนะครับในช่วงหลังนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ว่าในนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะเวโรนามาได้ที่ 3-0 นะครับก็เลยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยแรงใจที่ค่อนข้างสูงมากที่จะนะครับแย่งชิงจ่าฝูงกับอินเตอร์มิลานนะครับมองว่าในคำวันนี้ครับเอซีมิลานครับมีโอกาสที่จะบุกมาคว้าเก็บ3แต้มได้สูงมากครับเหนือทางด้านของกาญารีแน่นอนครับเลือกเชียร์ที่เอซีมิลานได้เลยครับส่วนใครครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับสามารถเข้ามาได้ที่ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่นะครับที่บ้านเขียว add เข้ามาครับที่ ss63 รับรองได้ว่าในช่องของเรามีมากกว่าหน้าช่องนะครับมันจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีชุดพิเศษชุดอัลบั้มเรามีให้ตลอดทุกวันหรือว่ารายการทุกวันสดเราก็มีให้ตั้งแต่บอลคู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายในทุกวันครับสามารถมาเจอกันได้ที่บ้านเขียวครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ